สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง ห้าสิบ อายุ สี่ เดือนนะครับ ตอนนี้อายุ สี่ เดือนกับอีก หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงจากเมื่อ สาม เดือนที่แล้วนะครับ ที่ผมได้นำเสนอไปนะครับ เดือนนี้เดือนที่สี่นะครับ กับอีกหนึ่งสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินชมดูรอบๆนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูหนาวพอดีนะครับ ซึ่งกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง ห้าสิบ นะครับ จะมีการเจริญเติบโตช้านะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนต้นเดือนธันวาคมนะครับ สังเกตได้ว่าบริเวณพื้นที่ปลูกนะครับ จะมีดินแห้งนะครับ และที่สำคัญนะครับหน้าดินนะครับ บริเวณต้นกล้วยของเรานะครับ รู้สึกว่าจะแห้งนะครับ ต้องให้น้ำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เดี๋ยวนี้ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ตรงส่วนที่เป็นพื้นที่ของต้นนะครับ ต้นกล้วยนะครับตรงนี้ให้น้ำสองวันให้น้ำหนึ่งครั้งนะครับ ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ให้อย่างเต็มที่นะครับ เปิดประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ การให้น้ำนะครับ จะเป็นระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหัวมินิสปริงเกอร์นะครับซึ่งข้อเสียของการใช้หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็คือมันจะมีการกระจายน้ำไปไกลนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เพิ่งรดน้ำเสร็จนะครับ พอมีการกระจายน้ำไปไกลนะครับวัชพืชก็จะเกิดได้นะครับ ก็จะเกิดวัชพืชขึ้นนะครับซึ่งก็เป็นผลเสียนะครับ เป็นผลเสียในการ ลดน้ำนะครับทำให้น้ำไม่ได้อยู่บริเวณที่เราต้องการนะครับ ส่วน ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครคิดจะใช้หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็น เป็นท่อ ไมโคร พี อี นะครับก็คือ ใช้ท่อตรงนี้เลยนะครับ ใช้ท่อตรงนี้ไม่ต้องใส่หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับผมทดลองดูแล้วนะครับ รู้สึกว่าการให้น้ำแบบไม่ต้องใช้ หัวมินิสปริงเกอร์นะครับจะ เป็นผลดี ดีกว่าใช้หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ระบบน้ำใช้น้ำบาดาลนะครับ ไปดู การให้น้ำแบบใหม่นะครับโดยไม่ใช้หัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ตัวนี้ครับอายุเพิ่งสามเดือนนะครับต้นนี้ ดูนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ยึดติดกับไม้มานะครับยึดติดกับไม้แล้วก็เสียบลงไปบริเวณโคนนะครับ โคนต้นนะครับโคนต้นกล้วย แบบนี้จะเป็นการให้น้ำที่ ดีกว่านะครับในความคิดของผมนะครับเพราะว่าน้ำไม่ได้กระจายไปไกลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ ต้นกล้วยของเราได้รับเต็มๆแล้วก็ ไม่ได้แบ่งปันน้ำไปให้เกี่ยวกับวัชพืชที่อยู่รอบๆข้างด้วยนะครับ แบบนี้จะดีมากเลยนะครับผมทดลองแล้วนะครับ ทดลองใส่ในแปลง ที่ปลูกเพิ่งได้สามเดือนนะครับฝั่งโน้นนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู ผมจะพาเดินดู ต้นกล้วยที่มีอายุครบสี่เดือนก่อนนะครับดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ สังเกตดูหน่อแต่ละ กอนะครับ แทงหน่อทุกกอแล้วนะครับทุกต้นเลยนะครับ ต้นสูงมากนะครับ อายุสี่เดือน อีกหนึ่งเดือนนะครับ ผมสามารถจำหน่ายหน่อพันธุ์นะครับ กล้วยน้ำว้าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ ได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ อีกหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะให้ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยที่จะให้ก็คือสูตร ยี่สิบห้า เก้าเก้า นะครับ นี่นะครับอายุครบ สี่ เดือนกับอีก เจ็ด วันนะครับ กล้วยน้ำว้าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อปากช่อง ห้าสิบ นะครับ สังเกตว่าหนึ่งต้นจะประกอบไปด้วยหน่อจำนวนไม่ต่ำกว่า สอง หน่อ สาม หน่อนะครับ สูงสุด ห้า หน่อก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าต้นที่สมบูรณ์นะครับ มีหน่อทุกต้นเลยนะครับครับขอบคุณสำหรับการรับชมกล้วยน้ำว้าเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์ปากช่อง ห้าสิบ นะครับ อายุ สี่ เดือนกับอีก เจ็ด วันนะครับ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณสำหรับในการติดตามรับชมนะครับ ค่อยเจอกันใหม่ในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ แล้วผมจะมารีวิวกล้วยน้ำว้าพันธุ์ปากช่อง ห้าสิบ อายุครบ ห้า เดือนนะครับ สวัสดีครับ